รอบแรกไม่มีรอบ มันแข่งน็อกเอาท์ไหมเหรอ มีแบบมีรอบเนี่ย พี่หนู พี่หนู อ่าแข่งแข่งกี่รันพี่รอบแรกสองในสามหรือรอบเดียวแพ้เลย เพื่อความสมดุลนะเดี๋ยวรอรอฟังคำวินิจฉัยยังเหรอ
รอแข่งแล้ว
เดี๋ยวไปเช็ครอบเฮ้ยสั่งแก๊ปไปเลย
จะเอาหนักใส่น้ำมันก่อน
ไปจานตู้หน่อยกะเพราจระเข้ เคยกินป่ะจระเข้ แบบนี้มีสามลันครับ โอ้โหท้ายแรงครับบางแซะ ออกตัว ไม่ดีครับแต่ว่าท้ายแรง บทสรุปครับบางแสมากรุงเทพเอาชนะน้ำมาโนสวิตไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งครับ เข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป อ่ะมาหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งครับเข้าเลยฮะกับหนึ่งห้าศูนย์สองครับแพ้ตกรอบชนะเข้าชิงครับ ยูมาเข้าครับมาเจ็ดหกแปดศูนย์ท้ายแรงครับ